La cara.
นะครับกราบสวัสดีทักทายนะครับพี่น้องครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับทักทายกันยามแลงครับวันนี้มา บุกบ้านเสี่ยต้นนะครับเจ้าของบ้านมาอยู่ดอก <laughs> อยู่ในถอพอครับอ้ายเพิ่นนะครับ มาลอยเบิ่งเจ้าของรถเพิ่นบ่อยู่ นี่ครับหกเหล่าปากแตงครับของรถใหญ่ หกมือกวัก ภาพอาจจะมืดๆเนี่ยนะครับยามมื้อแลง ปากแต่งนี่เพิ่นเพิ่งเฮ็ดปีนี้นะครับของปากรถใหญ่ ขอดีก็มีหลายครับตัวนี้มันบ่หูดเขาย่ำเขาคางอันนี้ ย่ำพากลางหล่องข้างหน้าไปนะครับมันจะบ่ หูดเขาไปนำ มาป่วนบ้านเพิ่น นี่ครับหกเหล่า มันจะกวักไว้กว่าเก่านะครับจุดมือกวักนี่ ถ้าจะเดินรถได้เร็วกว่าเดิม กับปีนี้เพิ่นจัดข้อสปริงนะครับ กล่องโฟกัสบ่ครับนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งขึ้นเบิ่งเทิงครับ เบิ่งเหล่าแต่ง ว่ามันเป็นจังใด นี่ครับเหล่าตู้นวดแต่งกับตะเกียงตีตู้นวดนี่เพิ่นก็เปลี่ยนใหม่นะครับของเดิมเป็นลาย ขวางกับรถตัวนี้มันลายรองกับรถเลย ผมก็บ่เคยใส่กันน่าจะดีครับว่าเห็นคนในกลุ่มที่ ใส่รถเกี่ยวนะครับเขาอันนี้มา ตัวนี้เขาเปลี่ยนเบิดลาวเลยนี่ เบิดลาวตู้นวดมีใบปัดนะครับ ใบปัด ตะเกียงล่างกะเปลี่ยนใหม่ อาจจะเห็นบ่ เดี๋ยวพาเปิดเบิ่ง <laughs> ได้มาตั้งที่แล้วไทยพี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่มุมนี้จะเห็นชัดนะครับ นี่ครับตะเกียงล่างกะเปลี่ยนใหม่ล่ะ ตัวนี้ของเพิ่นว่ามัน เป็นตะเกียงเกี่ยวข้าวโพดหรือตะเกียงเกี่ยวข้าวอันนี้ผมก็บ่แน่ใจคือกันแต่ ถ้าพรว่าเกี่ยวข้าวโพดโอ้เกี่ยวข้าวนะครับ ตะเกียงบนเล็กเลดทนๆเลยครับนี่ ถ้าไผได้เปลี่ยนแล้วก็แนะนำเป็นแบบนี้ครับ เวลาเขาเกี่ยวข้าวเปียกน้ำมันสิบ่ติดตะเกียงปานใดมันจะเอาออกง่ายนะ เดี๋ยวคันน็อตไว้เพิ่นคือเอากัน นี่ก็เป็นร่องคูนะครับ สายพานคอบ่มีขาดนะครับ ปีหนึ่งปีกายผมเฮ็ดวังปีกายปีก่อนนี่ คือการร่องคู เกี่ยวเบิดปีบ่มีขาด <laughs> มีแต่ย่านไป <laughs> แห้งชุดมันหลายครับ โอ้รถเต็มบ้านนี่ครับบ่มีหอดมึงจอดนี่ ตัวนี้เป็นไทยสิงห์เจริญยนต์นะครับ การเกษตรแม่ ของค่ายไทยสิงห์นะครับ อย่าพาไปเบิ่ง ปากด่านพุ่น เกี่ยวด้านนี้เป็นเสริมใบเอานะครับ เสริมใบเกี่ยวเดิม นี่ ก็แก่เขาพันคอไปเลยครับ แต่งอุ้มเป็นอุ้มเก้าหาครับพี่น้องนี่ แนวปรับเป็นของแบบเดิมออกมาจากศูนย์เลย คือของผมจะมี แยก control อยู่นี่ เขาเฮ็ดให้แยก ถ้าจะยกขึ้นยกท่อขึ้นยกท่อลงก็คันโยกตัวนี้เอาคันโยกมือกวัก แต่ตัวนี้แบบศูนย์เลยครับ น่าจะราคาแพงกว่ากัน ผมก็ลดต้นทุนลงมา นี่ครับ โดยรวม ฟังลงกลางหลองกันนะครับนี่ อาจจะมืดแน่ <laughs> ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับ channel เด็กน้องทองลางไงด้วยครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเบิ่งรถไถนะครับกอโบคือกันนะครับนั้น วันนี้มาถ่ายพี่น้องในเบื้องหลายเทื่อละ ตัวนี้ก็เป็นลาวเก่านะครับ เป็นถอดออก ครับเดิมๆอยู่ยากครับ มันต้องอันนี้ ต้องแต่งเกี่ยวได้ไวเกี่ยวได้ไวเก็บงานได้ไวนะครับ โอ้ฮีโน่700ครับนี่ มาล้างรถคันใหญ่ นะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ่ายอัปเดตพี่น้องในเบิ้งนะครับ เห็นเป็นแนวทาง สำหรับคนที่อยากเฮ็ดเป็นหกลาว หกมือกวัก มันจะดีกว่าเราไปทดสเตอร์นะครับ ทดสเตอร์เวลาอันนี้ เวลาจังไดล่ะ เวลาเผาลูกเบี้ยวนะครับ เผาสีขั้นชักใบมีดมันไปไวนะครับ มันพังไว เพราะว่าชุดเกี่ยวดันเอียงก็ไปไวเฮาแค่อยากให้มันกวักไวเฮาก็เปลี่ยนแค่เพิ่มจำนวนลาวมา เดิมๆมันหาลาวครับ เปลี่ยนเป็น6ลาว ทางอุ้มกับร้านปอกันช่างครับร้านเดียวกันกันช่าง <laughs> ทางสีเกียรตินะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากพี่น้องครับกดติดตามช่องเด็กหนองทองหลางให้ด้วยครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ